วันนี้น้องโรตีจะมาโชว์หินตระกูล Tiger Eye นะคะ เราก็จะมีGolden and Blue Tiger แล้วก็ Blue Tiger Eye Red Tiger Golden Tiger แล้วก็สีนี้สี Blue Tiger หรือสีออกน้ำเงินนะคะ ทุกชิ้นขนาด 10 มิลค่ะ น้องโรตีจัดโปรที่ 500 บาททุกชิ้นนะคะ ส่งฟรี เก็บปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ และน้องก็จะแถมอุปกรณ์ให้ พี่ๆสามารถวัดรอบแขนมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะโชว์แต่ละชิ้นเลยนะคะ โอเค ตัวนี้ Blue Tiger Eye สวยมากค่ะ จะขึ้นแบบตาเสือสวยเลยค่ะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Golden Tiger Eye ส่วนใหญ่นะคะ หินตระกูล Tiger Eye ก็คือจะปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบเดินทางไกลๆเนาะ หรือแบบว่าทำงานหรือมีอาชีพที่แบบเสี่ยงภัยอันตรายอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็จะแนะนำให้ใส่หิน Tiger Eye นะคะ หรือสาวๆคนไหนจะสั่งซื้อเอาไว้เปย์ผู้ก็ได้นะคะ เขาก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ยังป้องกันคุณไสยและมนต์ดำด้วยนะคะสำหรับหินตระกูล Tiger Eye แล้วก็บางสีจะเน้นไปในเรื่องของการงานและการเงินด้วยนะคะ ชอบชิ้นไหนสีไหนก็สอบถามมาได้ วัดรอบแขนมาได้เลยค่ะ น้องทำให้ฟรีค่ะ แขนเล็กแขนใหญ่ แต่ว่าถ้าเม็ดที่เหลือนะคะ น้องก็จะแถมเข้าไปให้ แถมอุปกรณ์ร้อยให้นะคะ ทุกชิ้นค่ะ โอเค ชอบตัวไหนก็สอบถามน้องมานะคะ ขอบคุณค่ะ